จะลาดชันแล้วก็ สำหรับแอดเองก็รถต้องถอยหลังลงประจำครับ รถตะกุยไม่ไหวนะครับรถกระบะ4ประตูครับ จอดแล้วตะกุยไม่ขึ้นนะครับต้องถอยหลังลงนะครับ เพราะรถเบา แล้วก็ขับเคลื่อน2ล้อหลังนี่ ขึ้นไม่ไหวเลย ต้องใช้ความชำนาญพื้นที่นะครับ นี่เข้าเขตแม่ออนแล้วนะครับแม่ออน เดี๋ยวเราก็จะไป จบไลฟ์ตรงม่อนพญานาคนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมม่อนพญานาคนะครับก่อนที่แอดจะเข้าไปเตรียมตัว ทำงานสักพักนะครับเดี๋ยวเราจะไป รับชมอ่างเก็บน้ำนะครับเดี๋ยวเรา ไปจบไลฟ์ตรงที่ม่อนพญานาคกันนะครับ สำหรับสายมูนี่ก็สาธุได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับ ม่อนพญานาคนะครับ อีกสักครู่นะครับไม่เกิน10 นาทีนะครับ นี่เราเข้าเขตแม่ออนแล้วนะครับ แยกนี้ ม่อนกุเวนกับม่อนพญานาคนี่คนละที่นะครับ ม่อนกุเวนก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณโนครับ นี่ม่อนพญานาคเป็นท้าวศรีสุนทร แม่ออนนี่ก็เริ่มปิ่มนะครับ แม่กำปอง27 กิโลจากจุดนี้นะครับที่ป้ายบอกไว้นะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะไป จบไลฟ์กันตรงที่ม่อนพญานาคนะครับรอสักครู่นะครับ FC ทุกท่าน เดี๋ยวเอา สายมูม่อนพญานาคนะครับมาฝากนะครับ ฝนฟ้ากำลังมาด้วยนะครับ ขอให้ท่านทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะแวะม่อนพญานาคให้รับชมกันนะครับ ม่อนพญานาคอยู่ประมาณ 3-4 กิโลนี่เองนะครับอยู่ข้างหน้าเรา สักครู่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศแม่ออนก็จะโอ้โหปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราถึงม่อนพญานาคเดี๋ยวเรา ก็ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญนะครับรุ่งเรืองนะครับสุขภาพแข็งแรงเดี๋ยวเรามาไลฟ์ กันอีกทีช่วงสายๆนะครับนี่ครับม่อนพญานาคเดี๋ยวเราจะเลี้ยว ขวาไปทุกท่านได้รับชมและรับ ไหว้กัน ทั่วหน้านะครับ สักครู่นะครับ ใกล้ถึงแล้วอีก1 กิโล สำหรับม่อนพญานาคนะครับ สายมูทุกท่านวันนี้เอา บุญมาฝากนะครับม่อนพญานาคนะครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่นะครับขวามือโค้งหน้าถึงแล้วนะครับ นะครับ สายบุญสายมู ใครมาเที่ยวม่อนพญานาคนี้ครับขวามือกำลังเลี้ยวไปให้รับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะครับ สู้ๆนะครับนี่เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปม่อนพญานาคให้นะครับ นี่นะครับม่อนพญานาคนะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ นี่นะครับ เราพาเข้าไปชมม่อนนะครับ